ประชาชนทั้งรูปแบบการจัดการโครงการนะคะ
ทุกท่านนะครับแล้วก็ขอฝากตรงนี้รับเกียรติท่านรองผู้ว่าราชการปทุมธานี
นะครับเดินทางได้อย่างสะดวกและก็รวดเร็วขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพแสดง ลักษณะของการเดินทางบริเวณ วัดโพธิ์ทองนะครับแล้วก็บริเวณจุดตัด347นะครับมีการออกแบบแก้ปัญหาตรงนี้เป็นสะพานนะครับเป็นสะพานข้ามทางแยก347นะครับโดยจะเป็นสะพานขนาด2ช่องจราจร นะครับ สภาพ การเดินทางในปัจจุบันนะครับก็ ภาพวิดีทัศน์ตัวนี้ก็จะแสดงลักษณะการเดินทางบริเวณ จุดตัดตรงนี้นะครับแล้วก็มีการทำทางแยกใหม่นะครับแล้วก็ไปยังปทุมธานีนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของสะพานข้ามทางแยก347นะครับ นี้นะครับ ก็จะสภาพก็จะใกล้เคียงกับทางแยกเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนะครับของชนะน้อยนะครับกมที่21 6776นะครับจากการสำรวจตรวจสอบนะครับก็สะพานก็มีความเสียหายเดิมเนี่ยก็ทรุดโทรมแล้วนะครับ ก็ออกแบบก่อสร้างใหม่นะครับ สะพานเดิมยาว46ส่วนอีกโรงเรียนหนึ่งนะครับซึ่งอยู่บริเวณชุมชนวัดเสด็จนะครับ
ครับ ผมเพิ่มวุฒิบุรพาศิริวัฒน์ ตำแหน่งวิศวกรโยธาเชี่ยวชาญสำนักสำรวจและออกแบบกรมทางหลวงนะครับ ก็เป็น รับผิดชอบเป็นผู้จัดการโครงการปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวงหมายเลข3309ช่วงศูนย์ศิลปาชีพบางไทรบ้านบางพูนนะครับ ก็วัตถุประสงค์ของโครงการก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพ ของการ คมนาคมขนส่งการจราจรภายในท้องถิ่น ให้ประชาชนมีความสะดวกปลอดภัย มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วอำนวยความสะดวกรองรับการปริมาณการจราจรที่เพิ่มขึ้นในอนาคตนะครับ วัตถุประสงค์ของโครงการหลักก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพจากเดิมที่เป็นถนน2ช่องจราจร ให้เป็น2ช่องจราจรตามมาตรฐานของกรมทางหลวงหรือเป็น4ช่องจราจรตามมาตรฐานกรมทางหลวงโดยใช้เขตทางเดิมที่มีอยู่ในระยะแรกของถนนนะครับ
ครับประชาชนตอบรับ โครงการนี้ดีไหมครับ
จากการ ดำเนินการโครงการนะครับแล้วก็จัดทำการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับจากการศึกษาทั้งหมด5ครั้งวันนี้เป็นการจัดการมีส่วนร่วมการประชุมครั้งที่5ประชาชนก็ให้ความสนใจและให้การตอบรับโครงการเป็นอย่างดีนะครับ ก็มีมาสอบถาม อยู่เรื่อยๆนะครับ ว่า จะโดนเวนคืนไหมหรือว่าพื้นที่จะเป็นยังไงนะครับ ก็โดยส่วนใหญ่เราก็จะเน้นการออกแบบให้ประชาชนได้รับผลกระทบจากการออกแบบและก่อสร้างให้น้อยที่สุดนะครับ
และการแจ้งไปยังผู้ ประชาชนเนี่ยแจ้งไปทางไหนที่ให้เขารับทราบ
จากการมีส่วนร่วมก็มีการแจ้งจดหมายไปติดตามท้องที่ทางหน่วยราชการนะครับ ที่เกี่ยวข้องแล้วก็ประสานงานกับผู้นำชุมชนในการช่วยกระจายข่าวครับ